สวัสดีค่ะ กิฟจากร้าน Coach by Gift นะคะ คิดจะซื้อกระเป๋า Coach แท้ อย่าลืมคิดถึงร้าน Coach by Gift ค่ะ แล้ววันนี้นะคะกิฟมารีวิวกระเป๋าตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เป็น tote ไซส์มินินะคะ เป็นไงคะ เล็กน่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับไซส์ของเขานะคะ ปากกระเป๋านะคะวัดได้ 12 นิ้วนะคะ ส่วนฐานกระเป๋านะคะ วัดได้อยู่ที่ประมาณ 10 นิ้วนะคะ แล้วก็ก้นกระเป๋านะคะจะลึกนะคะ ก็คือลึกตรงนี้เนาะลึกนะคะ ลึกอยู่ที่ประมาณ 4 นิ้วค่ะ ส่วนสูงของเขานะคะอยู่ที่ประมาณ 8 นิ้วนะคะ tote ตัวนี้นะคะเป็น tote mini นะคะ รหัสของเขานะคะคือ 29500 นะคะ 29500 ค่ะ เห็นแว็บแรกนี่นึกว่า 29,000นะคะ ไม่ใช่นะคะ เป็นรหัสกระเป๋านะคะ ไม่มี F แล้วนะคะ รุ่นนี้เนาะ แล้วก็สีของเขาคือสี Saddle 2 ค่ะ ราคาเต็มคือ 250 เหรียญค่ะ ตัวนี้นะคะนี่มีซิปด้วยนะ มีซิปด้วยเนาะ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง แล้วก็ก้นกระเป๋าค่ะ ตัวนี้นะคะอะไหล่เป็นสีทองค่ะ ตรงกลางกระเป๋าไปซ้ายและขวาจะเป็นตัว C ที่สมมาตรกันนะคะ มีป้ายหนังห้อยไซส์มินินะคะ พิมพ์ปั๊มโค้ชอยู่นะคะ ตรงนี้เป็นไข่ปลาสีทองค่ะ เม็ดจะเป็นเม็ดเหลี่ยมๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นหมุดนะคะ นี่เนาะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลัง แล้วก็ด้านในของเขานะคะ ก็จะมีซิปให้นะคะ ซิปตัวนี้นะคะจะเป็นตัว J ตัวเขียนนะคะ นี่เนาะรูดได้มาถึงสุดเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นป๊อกแป๊กด้วยนะ สายของซิปอะค่ะป๊อกกับขอบของกระเป๋านะคะ เพื่อที่ทำให้มันไม่ชี้โดชี้เดนะ แล้วก็ด้านในนะคะจะบุเป็นผ้าสีน้ำตาลค่ะ มีช่องนะคะอยู่ที่2ช่องนะคะ อยู่กันคนละด้านเลยนะคะ มีด้านนี้กับด้านนี้นะคะนี่ ตรงนี้นะคะจะเป็นป้ายหนังนะคะ เย็บติดอยู่นะคะ ก็จะบอกเป็น lot number การผลิตกับรหัสของกระเป๋าเขานะคะ ส่วนด้านขวามือของกระเป๋าเนาะจะมีเป็นป้ายนะคะ Made in นะคะ อยู่ตรงนี้ด้วยนี่เห็นไหมนี่ ด้านหนึ่งเป็นรถม้านะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ จะเป็นประเทศที่ผลิตนะคะ อย่างใบที่กิฟถืออยู่นี้เนี่ยมัน made in Cambodia นะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นกระเป๋าของเขานะคะ ตัวนี้เนี่ยพูดได้เลยว่านานๆออกมาทีนะคะ ซึ่งรุ่นแรกๆเลยเนี่ยจะไม่มีซิปนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีซิปแล้วนะคะ ก็เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมมากเลยนะคะ มาทีไรนะคะก็หมดทุกทีเลยนะคะ สามารถมาดูตัวจริงที่ร้านได้นะ ร้านเปิดนะคะ ทุกวันนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ อยู่ตลาดหลังการบินไทยนะคะ หาไม่เจอโทรมาที่ 092-471-6655 นะคะ คลิปนี้เป็นการรีวิวที่สั้นมากเลยนะคะ ถ้ายังไงนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กิฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย.